รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปชมแม่คะนิ้งกันที่จังหวัดพิษณุโลก แม่คะนิ้งแรกของปีที่ชาวบ้านใหม่ร่องกล้า อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านใหม่ร่องกล้าหมู่ที่ 10 ตำบลเนินเพิ่ม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นหมู่บ้านใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า วันนี้สภาพอากาศหนาวมาก อุณหภูมิทั่วไป 3 องศาเซลเซียส อุณหภูมิยอดหญ้า 1 องศา ทำให้เกิดเหมยขาบ หรือแม่คะนิ้ง หรือน้ำค้างแข็งยอดหญ้า ถือว่าเป็นปรากฏการณ์แรก แม่คะนิ้งแรกของปีสำหรับที่จังหวัดพิษณุโลก โดยแม่คะนิ้งพบได้ตามยอดหญ้า และบนโต๊ะโซฟาที่อยู่นอกบ้าน ทำให้ชาวบ้านบ้านใหม่ร่องกล้า ต่างนำโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพเก็บไว้ สำหรับบ้านใหม่ร่องกล้า ซึ่งเป็นหมู่บ้านใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ทุกๆ ปีในช่วงฤดูหนาวจะเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งยอดหญ้าหรือแม่คะนิ้ง ทำให้มีนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมบ้านใหม่ร่องกล้า และนางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทย ที่บ้านใหม่ร่องกล้าก็จะได้ชมและสัมผัสอากาศหนาวเย็นอีกด้วย และที่สำคัญในปีนี้ ดอกนางพญาเสือโคร่งที่ยอดภูลมโล นักท่องเที่ยวคาดว่าจะได้ชมความสวยงามของดอกนางพญาเสือโคร่งหรือซากุระเมืองไทยทั้งแปลงประมาณกลางเดือนมกราคมนี้ และนี่คือบรรยากาศของแม่คะนิ้งหรือเหมยขาบ หรือที่ชาวบ้านจะเรียกว่าน้ำค้างแข็งบนยอดหญ้า ซึ่งถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในรอบฤดูหนาวของปีนี้ในจังหวัดพิษณุโลกที่บ้านใหม่ร่องกล้า หมู่บ้านใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า และนี่คือบริเวณของโซฟา ซึ่งตั้งอยู่นอกบ้านของชาวบ้านในชุมชนบ้านใหม่ร่องกล้า ซึ่งจะเห็นเหมยขาบหรือน้ำค้างแข็งเกาะกันเป็นจำนวนมาก ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมและสัมผัสอากาศหนาวที่บ้านใหม่ร่องกล้า บริเวณอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ในวันนี้ได้สัมผัสกับอากาศที่หนาวเย็นและได้สัมผัสกับเหมยขาบ เป็นครั้งแรกของฤดูหนาวปีนี้ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกอีกด้วย ซึ่งในขณะนี้นอกจากเหมยขาบแล้ว นักท่องเที่ยวยังจะสามารถมาชมของดอกซากุระเมืองไทย หรือดอกนางพญาเสือโคร่งได้ที่ภูหินร่องกล้าแห่งนี้ ซึ่งยังรอรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวชมกันตั้งแต่ช่วงกลางเดือนนี้เป็นต้นไป